สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ คลิปนี้ก็พา FC แฟนคลับนะคะ มาผ่อนคลายค่ะ กับสายน้ำนะคะ มาฟังเสียงน้ำตกกันค่ะ ส่วนใครที่เป็นคอกาแฟนะคะ ก็สามารถนั่งจิบกาแฟตรงนี้นะคะ แล้วก็ชมวิวน้ำตกสวยๆ ฟังเสียงน้ำตกไปด้วย จิบกาแฟไปด้วย สดชื่นแน่นอนค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินนะคะ เป็นทางเดินที่เดินลงไปที่น้ำตกนะคะ ก็เป็นเดี๋ยวนี้ก็จะเดินง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็นแค่ทางเดินที่เป็นก้อนหินลงไปธรรมดานะคะ แต่ตอนนี้ทำดีมากๆเลยค่ะ สะดวกสบายทุกอย่าง ใครที่กำลังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีนะ ป้าเล็กแนะนำเลยนะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อย ร่มรื่นสวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำก็ใสมากๆนะคะ สามารถเล่นน้ำได้เลยค่ะ และพาครอบครัวมาปิกนิกได้นะคะ สามารถนำอาหารนะคะมาทำทานเองก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะซื้อด้านบนก็ได้นะคะ มีอาหารไว้บริการอยู่ด้านบนค่ะ ถ้าใครสะดวกที่จะทำเองก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าทางขึ้นทางลงเขาทำไว้สะดวกสบายมากๆค่ะ สามารถขนอุปกรณ์เรานะคะ มาทำส้มตำกินอยู่ริมน้ำตกได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดความสุขทุกรูปแบบนะคะ ที่ป้าเล็กเสิร์ฟให้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมอีกครั้งนะคะ